เพราะว่าห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นคู่สมพงษ์กันนะสมพงษ์กันเลยเป็นคู่ที่ถูกโฉลกกันและเข้ากันที่สุดเลยนะเอ่อคู่ที่ถูกโฉลกมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะครับมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะที่ถูกโฉลกนะจะมีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันซึ่งหนึ่งในสี่คู่ก็คือเลขห้าหนึ่งนี่แหละครับนะเลขห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเนาะเพราะนั้นเลขห้าสิบเอ็ดนะครับ เป็นเลขที่สมพงษ์กันนะอ่ะแถมนะอันนี้แถมให้เลยนะเลขหนึ่งนะครับคือวันอาทิตย์ เลขห้าคือวันพฤหัสเพราะฉะนั้นคู่นี้สมพงษ์กันใครก็ตามนะครับที่มีหุ้นส่วนวันอาทิตย์กับวันพฤหัสสมพงษ์กันนะใครที่เป็นแฟนกันเกิดวันอาทิตย์กับวันพฤหัสสมพงษ์กันนะอ่าอันนี้แค่แค่วันนะแต่ว่าเราอาจจะต้องดูปีนักษัตริย์ดูวันเกิดดูอ่าดิถีดูโปยี่สีเถียวเพื่อจะดูว่าสมพงษ์กันมากน้อยแค่ไหนนะแต่เท่าที่ดูนะครับห้าสิบเอ็ดนะอ่าคนที่เกิดวันอาทิตย์กับคนที่เกิดวันพฤหัสสมพงษ์กันมากๆครับเพราะฉะนั้นเอาเอาไปใช้เอาไปใช้เอาไปใช้เออเออทำไมหนูกับแฟนถึงแบบว่าคัดรักกันเหลือเกินคู่นี้เกิดอะไรวันอาทิตย์แล้วเราล่ะเกิดวันพฤหัสมิหน้าล่ะนะ เลิกกันไม่ได้ <laughs> อ่ะโอเคห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นคู่ที่สมพงษ์กันมากๆเลยแล้วก็เป็นรถอ่าทะเบียนรถใช่ไหมน้องนัทเนาะอืม อ่ะเป็นเลขที่ได้รับการสนับสนุนที่ดีครับเขาบอกว่าคู่เนี้ย แปลความหมายตรงๆห้าสิบเอ็ดแปลว่าคู่อุปถัมภ์เพราะนั้นใครที่มีเลขห้าสิบเอ็ดมักจะโชคดีในเรื่องของผู้ใหญ่ หรือคนที่อายุมากกว่าเจ้านายนะให้การยอมรับและสนับสนุนจริงไหมครับนะผู้ใหญ่จะเอ็นดูผิดปกติคุณครูจะเอ็นดูนักเรียนผิดปกติหรือว่าเวลาไปไหนมาไหนขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่มักจะได้รับโอกาสที่พิเศษเหนือกว่าคนอื่นเสมอไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าเทวดาฟ้าดินนะหรือเจ้านายผู้ใหญ่นะหรือว่าคนที่เรารู้สึกเคารพนะเขาจะให้การสนับสนุนเราเหนือกว่าคนอื่นเล็กๆนะมักจะได้โอกาสพิเศษมากกว่าคนอื่นเสมอๆเพราะนั้นคู่ห้าสิบเอ็ดมีไว้ในตัวดีมากๆครับบอกเลยว่าดีมากๆนะอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าเลขนี้นะครับก็อ่อนอกจากในเรื่องของผู้ใหญ่แล้วเนี่ยคุณยังเป็นคนที่ส่งเสริมให้เป็นคนชอบทำบุญนะชอบในเรื่องของบาปบุญคุณโทษชอบสิ่งลี้ลับนะชอบศึกษาหาความรู้หรืออยากรู้เรื่องที่เราสนอกสนใจมากๆเนี่ยอยากจะเข้าไปรู้จริงๆแล้วว่ามันเป็นเรื่องอะไรอยากรู้จังเลยว่าอันนี้มันเป็นยังไงต่ออยากรู้เรื่องคนนั้นจังเลยทำไมถึงเป็นเราเป็นยังไงต่อเราอยากรู้ต่อเนี่ยนะเป็นคนใฝ่รู้ศึกษาหาความรู้ที่ดีด้วยเพราะนั้นห้าสิบเอ็ดไปเขียนไว้กับนักเรียนนักศึกษาก็จะทำให้เขาเหล่านั้น ได้รับความเอ็นดูเอ็นดูจากคุณครู นะครับแล้วก็จะเรียนรู้ได้เก่งมากขึ้นด้วยเพราะจะใฝ่หาความรู้ได้ดีมากขึ้นเลขห้าสิบเอ็ดเหมาะกับวางไว้ในเบอร์โทรศัพท์ของนักเรียนนักศึกษาหรือว่าคนที่เริ่มทำงานใหม่ๆจะดีมากครับแต่สำหรับผู้ใหญ่ไม่ดีเพราะว่าอาจจะต้องไปอุปถัมภ์เขาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นน้องๆอยู่ที่แบบยังเป็นพนักงานอยู่ยังเป็นนักเรียนอยู่อะไรเงี้ยห้าสิบเอ็ดถือว่าดีเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ในในตรงไหนก็แล้วแต่มักจะได้ความเกื้อหนุนที่ดียกตัวอย่างเช่นถ้าห้าสิบเอ็ดไปอยู่ที่บ้านเลขที่ก็บอกได้เลยครับบ้านเนี้ยเจ้าที่สนับสนุนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ยอุปถัมภ์ดีเพราะฉะนั้นบ้านไหนที่มีเลขห้าสิบเอ็ดนะบอกได้เลยว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะประสำเร็จผลนะสวดมนต์นั่งสมาธิไว้อีกหน่อยนะปังแน่นอนเนี่ยจ้าบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดถ้าไปอยู่ที่ทะเบียนรถนะครับก็มักจะได้รับความช่วยเหลือไปไหนก็แล้วแต่มักจะมีโอกาสหลงยังไงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ อะไรนะกลับมาเส้นหลักได้หลงไม่นานมักจะเจอเส้นหลักได้เร็วนะเหมือนจะหลงนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับมาได้สุดท้ายคือแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะฮะอืม แต่ข้อเสียนะครับของเลขห้าสิบเอ็ดมาจะเป็นแบบขี้เล่นนะอยู่บนอยู่บนรถนะอยู่บนรถจะเปิดเพลงเสียงดังนะจะชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงชอบอะไรที่เป็นสุนทรีอยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็จะชอบเปิด Facebook หรืออะไรที่เป็นสุนทรีนะชอบฟังเพลงชอบดูอะไรตลกขบขันชอบดูลิกงลิเกก็ว่ากันไปนะหรือว่าถ้าเกิดไปอยู่กับนักเรียนนักศึกษาเวลามีกิจกรรมร้องรำทำเพลงก็จะสุนทรีมากๆนะครับนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยข้อเสียอย่างเดียวของห้าสิบเอ็ดคือมักจะไม่หวังถึงอนาคตวันนี้อยากทำตรงนี้ก็จะทำวันนี้อยากใช้ตรงนี้ก็จะใช้วันนี้คิดแบบนี้ก็อยากจะทำแบบนี้โดยห้าสิบเอ็ดอาจจะไม่มีการวางแผนระยะยาวจนเกินไปเหมือนจะคิดแหละว่าวางแผนระยะยาวนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีตรงนี้เอาตรงนี้ครับนะอาจถือว่าเป็นเลขที่ดีเลขหนึ่งแล้วเป็นเลขที่สมพงษ์หนึ่งในสี่คู่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าเนี่ยมีอยู่แค่สี่คู่ที่สมพงษ์กันหนึ่งในสี่คู่นะครับจากศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้า ร้อย ร้อยคู่นะนะมีอยู่แค่ตัวเดียวอ่าสี่คู่เท่านั้นหนึ่งในสี่ก็คือห้าหนึ่งนี่แหละครับอ่า โอเคตามนั้นเลยจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ไหนลองตอบกันมานะครับ น้องนานาพอพออ้ออยู่ในทะเบียนรถเหรอฮะอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงถ้าอยู่ในทะเบียนรถเป็นรถที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะหมายความว่าไงชอบเอารถคันนี้เข้าวัดเข้าวาชอบเอารถคันนี้ไปทำบุญกุศลชอบเอารถคันนี้ช่วยเหลืออ่าพาคนนั้นไปนั่นพาคนนี้ไปนี่ไม่เป็นไรไปรถพี่ก็ได้ไปวัดไปรถพี่ก็ได้มีห้าหนึ่งอยู่มาจะเป็นรถสาธารณะหรือว่ารถการกุศลนั่นเองครับนะเอ่อท้ายเบอร์โทรศัพท์ของพี่ตาหนึ่งห้าดีครับนะแต่ว่าข้อเสียคือเวลาโมโหจะเหวี่ยงสุดของขึ้นปี๊ดเลยเวลาของขึ้นจะขึ้นปี๊ดแต่เวลาสงบจิตใจจะสงบครับถ้าอยู่เบอร์โทรศัพท์นะน้องน้ำบอกจริงค่ะห้าสิบเอ็ดอยู่ในรหัสพนักงานด้วยอ่ะยินดีด้วยนะครับโอ